แล้วไปเปิดสกู๊ปว่าเนี่ย ชื่นชมผู้กองท่านนี้เป็นคนฝังตัวในวัดไร่ขิงฝังตัวถึง6 เดือนเข้าไปเป็นเด็กวัดกวาดลานวัดแล้วก็สืบสาวราวเรื่องไปถึงไอ้โลนซ่านี้ได้ แล้วทำไมต้องเอามาบอก ทำไมฮะสื่อ มึงเอามาบอกทำไม บุคลากรที่เป็นสายสืบในตำรวจเก่งๆเนี่ยก็ไม่ได้มีมากนะมึงหนึ่งในนั้นก็คือผู้กองท่านนี้ที่โคตรเก่งเลยเข้าไป6 เดือนและก็ได้เส้นทางทางการเงินออกมารู้ว่าเกี่ยวกับอิชนีน้อยหอยกลมนี้ด้วยอิชนีหมีเนี่ยนะฮะที่แบบมีการโอนเงินให้กันใช่ค่ะไม่น่าไปเปิดหน้าเลยนะฮะคืออิชนีหมีเนี่ยนะครับเข้าไปเนี่ยก็เป็นผู้กองท่านนี้รู้นะครับว่าอีโลนเนี่ยเป็นคนโอนเงินให้อิชนีหมีนะอิชนีหมีเนี่ยเอาเงินไปเนี่ยผู้กองท่านนี้รู้หมดเพราะเข้าไปเป็นเด็กวัดจนสามารถสืบสาวราวเรื่องได้โอ้โหมึงเอ้ยถ้าสร้างเป็นหนังนะแม่งโคตรมันเลย แล้วก็ไม่ต้องไปเอ่ยชื่อนะครับว่าผู้กองเป็นใครแต่เนี่ยแม่งสื่อบางสื่อเอ่ยชื่อไปแล้วแล้วก็เปิดหน้าแล้วด้วยกูงงมากเลยไปเปิดหน้าทำไมสื่อแม่งก็คิดน้อยเกินไปหรือเปล่าไปเปิดหน้าทำไมนะฮะหรือยังไงเตรียมตัวมอบโล่รางวัลให้ผู้กองรายนี้เหรอผู้กองท่านนี้เหรอถึงต้องเปิดหน้าเขาจริงๆแล้วอันตรายนะครับคนที่เป็นสายสืบเนี่ย อันตรายถูกต้องที่สุดครับ พี่พูดค่ะมันคือการทำงานใช่คุณนงรักแล้วมันอันตรายด้วยมึง แล้วถ้าเกิดว่าอิทธิพลมันรู้ว่าเป็นผู้กองรายนี้เป็นคนแฉเรื่องนี้ทั้งหมดเป็นคนเข้าไป สืบสาวราวเรื่องอ่ะแล้วมันมีอิทธิพลแล้วมันไปยุ่งวุ่นวายกับครอบครัวของผู้กองอ่ะมึงคิดว่าผู้กองจะใช้ชีวิตได้มีความสุขไหมอ่ะเขาอุตส่าห์แบบโอ้โหแม่งสละเนื้อสละตัวเข้าไปอยู่ในวัด6 เดือน 7 เดือนเข้าไปสืบความเหี้ยของไอ้โลนนี่ สุดท้ายก็ได้ความลับออกมาให้กับประชาชนความลับออกมาให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถออกหมายจับได้การออกหมายจับเนี่ยนะฮะมันไม่ได้ออกง่ายนะมึง ไม่มีหมายเรียกนะมึงนี่คือหมายจับทันทีไม่ใช่มีหมายเรียก2หมายนะฮะหมายจับทันทีแสดงว่ามันมีเส้นทางทางการเงินที่ชัดเจน อีโล้นเนี่ยนะฮะมันมีเส้นทางทางการเงินที่ชัดเจนเงินกว่า800 ล้านนะครับตำรวจออกหมายจับได้ทันทีสามารถส่งศาลออกหมายจับแล้วก็รวบตัวจับไอ้โล้นนี้ได้ทันทีโดยการทำงานของผู้กองรายนี้ครับ โดยการทำงานของผู้กองรายนี้นะทุกคนถือว่าเป็นการทำงานที่แม่งสุดตีนมากๆสุดยอดมากๆเลยสามารถสืบได้ถึงการโอนเงินการยักยอกเงินและก็การโอนเงินให้หมี การโอนเงินให้หมีนะฮะ ไอ้ที่น่าจะเห็นก็เผือกไม่ให้เขาเห็นนะฮะคุณชนทิพย์บอกว่าเร็วจริงๆเร็วจริงๆครับทุกคนครับเร็วจริงๆก็คือโล้นรายนี้แม่งหลอกประชาชนไม่พอหลอกแม่งทุกคนในโลกเลยว่าตัวเองอ่ะเป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบและพระที่ออกมาเยี่ยมญาติโยมที่ออกมาเยี่ยมนี่มึงเลิกเถอะนะครับเส้นทางการเงินมันชัดเจนขนาดนี้เขาไม่ได้เรียกว่าพระแล้วนะเขาเรียกอารัชชีแม่งชั่วเอาเงินยักยอกเงินวัดเงินทำบุญมาใช้ในกิจการบาคาร่าของตัวเองแล้วก็โอนเงินให้น้องหมีด้วยนะฮะเห็นหมีหนูไหมเห็นหมีหนูไหมเห็นหมีหนูมั้งไหม โอนเงินให้หมีนะครับกูบอกได้เลยว่าสิ่งที่ทำให้โล้นซ่ารายนี้นะฮะบรรลัยก็คือ เริ่มจากหมี ติดหมีก่อนติดหมีโอนเงินให้หมีหลังจากนั้นหมีก็ไถเงินเรื่อยๆไปไปมาๆก็ผลักดันเข้าสู่วงการออนไลน์ สำนักข่าวหิวข่าวแค่อยากได้ข่าวนะฮะไม่ควรเผยวิธีการจับโจรใช่คุณเอฮะมันจะไปเผยวิธีการจับโจรได้ยังไงแล้วอีโจรวัดอื่น อ่ะกูบอกได้เลยนะวัดอื่นก็มี อีโจรวัดอื่นนะฮะ มันมีอีกหลายวัดนะครับแล้วมันจะทำงานยากขึ้น มันยากขึ้นนะฮะสามารถไปถึงติดคุกยึดทรัพย์ได้หรือเปล่าได้ครับคุณเอครับเพราะว่าเส้นทางทางการเงินโอ้ยขอโทษเพราะว่าเส้นทางทางการเงินมันชัดเจนมันไปสู่เรื่องของการ ยักยอกทรัพย์และฟอกเงินด้วยนะครับการเอาเงินไปเล่นการพนันแบบนี้เนี่ยนะฮะการตั้งข้อกล่าวหาเรื่องการฟอกเงินสามารถตั้งได้ครับ สามารถตั้งได้เลยเพราะมึงเล่นพนัน การพนันกับการฟอกเงินมันเป็นคดีที่เกี่ยวข้องกันผมเชื่อว่าเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ตำรวจจะแจ้งข้อกล่าวหาในการฟอกเงินนะครับถ้ามีข้อกล่าวหานี้ยึดทรัพย์ได้ยึดได้แน่นอนอยู่แล้วนะครับยังไงก็ต้องยึดเพราะมันไม่ใช่ทรัพย์สินตัวเอง มีอีกหลายวัดแน่นอนแน่นอนมันมีอีกหลายวัดนะครับแล้วจะให้ใครเป็นคนสืบมึงรู้ไหมว่า เวลามึงไปสอนอเนี่ยนะฮะอ่ะกูพูดก็แล้วกันเมื่อก่อนนะไม่ใช่ตอนนี้เมื่อก่อนเนี่ยมันจะมีทรงผมขาวขาวสามด้านขาวสามด้านแล้วเราก็สงสัยอยู่ว่ามีตำรวจเนี่ย เดินไปเดินมาบางคนผมยาว บางคนผมยาวบางคนผมไม่ขาวสามด้านบางคนเป็นรองทรงบางคนทรงเดียวกับกูเนี่ยแหละนะฮะกูก็สงสัยว่าเอ๊ะไอ้ตำรวจพวกนี้คือตำรวจอะไรเมื่อก่อนนะตำรวจอะไรทำไมไว้ผมยาวได้อ๋อคือตำรวจสายสืบ สายสืบเขาจะไม่ต้องขาวสามด้านแต่ณตอนนี้มันอนุโลมกันแล้วนะฮะคือตำรวจก็ไม่ได้ขาวสามด้านกันขนาดนั้นไม่ได้หัวเกรียนกันขนาดนั้นแล้วนะฮะมันก็มีการเปลี่ยนนะครับแต่เมื่อก่อนเนี่ย เราจะรู้เลยนะครับว่าถ้าตำรวจผมยาวคนนี้ไม่ธรรมดาคนนี้ต้องเป็นสายสืบแน่นอนเมื่อก่อนนะแต่ตอนนี้มันดูกันไม่ออกแล้วเพราะว่า มันก็คือทรงผมคล้ายๆกันไปหมดนะฮะ สายสืบทรงโจรค่ะใช่ สายสืบเนี่ยคือแบบบางทีตำรวจไว้หนวดด้วยนะฮะตำรวจไว้หนวดทั้งที่ไว้ไม่ได้แต่บางทีกูเห็นว่าแบบเอ๊ะทำไมตำรวจไว้หนวดวะทำไมตำรวจแบบไว้ผมยาวเอ๊ะยังไงวะอ๋อมันต้องเป็นสายสืบครับ มันต้องสืบนะทุกคนมันมีหลายเรื่องที่มันต้องใช้สายสืบเพื่อที่จะได้รับ ความถูกต้องแบบจริงๆมันมีการเข้าไปฝังตัวในอีกหลายๆกิจการนะฮะตำรวจเนี่ยเขาต้องไปฝังตัวในหลายๆกิจการ หนึ่งอย่างที่จะเป็นตำรวจได้ ลูกหลานใครอยากเป็นตำรวจนะไม่ใช่ว่าเป็นตำรวจเข้มแข็งแข็งแรงอย่างเดียวตำรวจต้องแสดงละครเก่งด้วยนะนี่ชื่นชมตรงนี้แหละ กูชื่นชมตรงนี้แหละนะฮะว่าตำรวจต้องแสดงละครเก่งตำรวจต้องแสดงละครเก่งนะฮะเพราะว่า เดี๋ยวนี้ต้องสืบเยอะมาก สืบเยอะมากถ้าเกิดว่าแสดงละครไม่เก่งนะฮะนายตำรวจท่านนี้ถูกจับโป๊ะตั้งแต่เดือนแรก2 เดือนแรกไหมอ่ะอันนี้อีเจ้าอาวาสอีคนสนิทหรือใครที่ไม่เป็นขบวนการใดๆไม่สามารถจับโป๊ะนายตำรวจท่านนี้ได้ที่ฝังตัวอยู่ 7-8 เดือนกูต้องบอกเลยนะครับว่านายตำรวจท่านนี้ไอ้เหี้ยโคตรเก่ง เก่ง เก่งมากๆเก่งสุดๆเลยนะครับเคส K4 ไปถึงไหนแล้วกำลังจะส่งอัยการแล้วก็ส่งศาลนะครับในล็อตแรก กำลังจะส่งอัยการและส่งศาลในล็อตแรกนะครับ K4 นะฮะ อีกเรื่องหนึ่งครับที่ผมจะบอก ไม่ค่อยทราบค่ะเคยอยู่โรงพยาบาลพอขึ้นทะเบียนบัตรเงยหน้าขึ้นมาอ๋อผมยาวไว้หนวดถึงเข้าใจ เห็นไหมแต่เป็นตำรวจแต่ผมยาวไว้หนวดเห็นไหม ตำรวจเก่งมากนะครับทุกคนสามารถที่จะเล่นละครตบตา อีพวกนี้ได้คือต้องใจแข็งนะมึง ใจแข็งก็คือเข้าไปแบบเป็นนาตาชาโรมานอฟอะไปสืบในวัดอะแม่งก็ต้องแบบ ไม่ให้เขาจับโป๊ะได้ว่าเราเป็นสายสืบและนายตำรวจท่านนี้อยู่กัน6 7 8 เดือน จับโป๊ะไม่ได้จนมีหลักฐานส่งให้ตำรวจออกหมายจับ อีโลนนี้ได้นะฮะจับหมายจับโล้นได้ ซึ่งก็ยังมีคนนับหน้าถือตาโล้นอยู่มึงคิดว่าคนที่นับหน้าถือตาโล้นอยู่เนี่ยเราต้องพูดกับเขายังไงเราต้องสื่อสารกับเขายังไงชาวบ้านบางคนนะกูเห็นไปออกรายการช่องดังนะครับบอกว่า โล้นยังไม่ได้ขึ้นศาลโล้นยังไม่ผิด ยังกราบไหว้โล้นตามปกติเพราะว่าโล้นโดนแรงเกินไปยังไม่ได้ขึ้นศาลศาลยังไม่ได้ตัดสิทธิ์โล้นยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่ กูจะพูดกับคนเหล่านี้ยังไงวะ กูจะพูดกับคนเหล่านี้ยังไงมึงช่วยบอกกูหน่อยว่ากูจะพูดกับคนเหล่านี้ยังไงว่าเขาบอกว่าโล้นยังบริสุทธิ์อยู่นะฮะทั้งที่เส้นทางทางการเงินการแถลงข่าวของเจ้าหน้าที่ต่างๆนานาก็พูดแบบชัดเจนแล้วนะโล้นเนี่ยมีการเอาเงินออกไปเนี่ยประมาณ800 ล้านได้นะครับโล้นแม่งมีเส้นทางทางการเงินที่เอาไปให้หมีนะเห็นหมีหนูไหมนี่โอนให้หมีด้วยโอนให้หมี40 ล้านนะฮะในช่วงแรกแล้วก็ยังมีญาติโยมไปออกรายการบอกว่าโล้นยังไม่ผิดเพราะว่าโล้นยังไม่ได้ถูกศาลตัดสินรอศาลตัดสินก่อนตอนนี้ยังนับถือเหมือนเดิม กูเข้าใจเลยอ่ะ กูเข้าใจเลยว่าเขาศรัทธาของเขาอ่ะเขาศรัทธาแล้วเขาปวดร้าวนะมึงแต่เขาก็ยังต้องศรัทธาอยู่เพราะใจมันศรัทธาแต่แม่งแบบอีเหี้ยเอ้ยศรัทธาบริจาคเงินกราบไหว้มาหลายปีแต่สุดท้ายอลัชชีดีๆ อลัชชีดีๆ ไปเล่นออนไลน์แต่ตอนนี้บอกว่า ยังนับถืออยู่เพราะศาลยังไม่ได้ตัดสิน กูก็เข้าใจนะกูก็แบบอยากจะด่านะว่าโง่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยดูข่าวบ้างตำรวจเขาก็แถลงข่าวอะไรกันขนาดนี้สืบกันขนาดนี้แล้วนะฮะมีเส้นทางการเงินโอนไปให้อิชนีน้อยหอยกลมรายนี้คือทุกอย่างแม่งชัดหมดแต่ลูกศิษย์บอกว่ายังไม่ได้ขึ้นศาลไม่ผิดจ้า ไม่ผิดก็ไม่ผิด คนที่พูดแบบนี้ต้องให้โล้นมายืมเงินคนที่พูดนะฮะคุณสุวรรณีบอก ไม่อยากจะ ไปว่าคนที่เขายังนับถืออยู่อ่ะจะงมงายใดๆก็แล้วแต่มึงคิดถึงการที่เรามีแฟน มันเหมือนการมีแฟนเลยนะ มันเหมือนการมีแฟนเลย เรานับถือพระรูปนี้มาหลายปี แล้วก็ชื่นชมในการเทศนาปฏิบัติดีปฏิบัติชอบกราบไหว้ถวายเงินใดๆมาหลายปีดีดัก แต่สุดท้าย พระรูปนี้กลายร่างเป็นอีโลนซ่า อีโลนซ่าบ้าบาคาร่า แล้วยังไงอ่ะมึงจะเฮ้ยยังไงอ่ะกูไม่เชื่อกูไม่เชื่อกูไม่เชื่อก่อนเลยมันไม่ผิดไม่ผิดกูกราบไหว้เมื่อวานกูยังกราบอยู่เลยวันนี้ต้องคดีแล้วเมื่อวานนี้กูยังกราบอยู่เลยเมื่อวานกูยังกราบตีนอยู่เลยเมื่อวานกูยังแบบบริจาคอยู่เลยแต่วันนี้เป็นข่าวทั่วประเทศแล้วว่าติดบาคาร่าแล้วก็เอาเงินยักยอกเงินวัดออกไปกูไม่เชื่อกูไม่เชื่อยังไงกูไม่เชื่อทำใจไม่ได้กูไม่เชื่อมันจะเป็นอย่างเงี้ย มันจะเป็นอย่างเงี้ยนะฮะอันนี้คือลูกศิษย์นะครับแต่อีกพวกหนึ่งนะฮะก็คือพระลูกวัด มาเยี่ยม แล้วมาให้สัมภาษณ์แบบ เข้าข้าง มาให้สัมภาษณ์แบบเข้าข้าง ตรวจสอบด้วยเจ้าหน้าที่ วัดเนี้ยควรต้องตรวจสอบนะฮะพระทุกรูป ตรวจให้หมดเลยนะครับว่าใครเข้าสู่กระบวนการอะไรใดๆไหม ทิศทางสังคมเป็นแบบนี้แล้ว พระมาเยี่ยม มายาม อิตาแย้มติดคุก มาเยี่ยมแย้ม มาเยี่ยมแย้มแย้มติดคุกแล้วก็ ยังนับถือกันเหมือนเดิม ไม่ได้เห็นเลยว่าความผิดมันเกิดขึ้น อะไรมันบังตาครับทั้งพระที่มาเยี่ยมทั้งญาติโยมที่ยังคงศรัทธากันอยู่อะไรบังตาครับคุณต้องตั้งสตินิดนึงฮะ คุณตั้งสตินิดนึงนะครับว่าเรื่องมันมาถึงขนาดนี้แล้วเขาไม่ได้สืบกันวันสองวันเขาสืบกัน8 เดือน8 เดือนนะมึง8 เดือนเขาถึงสามารถออกหมายจับได้และไอ้พวกออกมามันคืออะไร ออกมาอะไร ออกมาทำไม ศรัทธาก็คือศรัทธาไปก็แล้วแต่แต่ก็ช่วยกันเตือนสติกันหน่อยนะครับว่าโลกแห่งความเป็นจริงมันก็คือโลกแห่งความเป็นจริงนะครับ ฉันบอกแล้วนะครับว่าเรื่องนี้เนี่ยนะฮะที่โล้นพลาดคือโล้นไปติดหมี หมีคือจุดเริ่มต้นของความบรรลัยในเรื่องนี้ มึงไม่ต้องไปโทษว่าเขาติดออนไลน์เขาติดเว็บใดๆก็แล้วแต่สิ่งที่ทำให้เขาเนี่ยไปถึงขนาดนั้นโดยไม่รู้จักบาปบุญคุณโทษเพราะมันติดหมี มันติดหมีตั้งแต่ต้น หมีเนี่ยเป็นจุดกำเนิดของความบรรลัยไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินและเรื่องอื่นๆมึงรู้ไหมว่า มีชนีจังไรหลายคนที่เข้าไปในวัดเพื่อไปจีบพระ เพื่อจะเข้าไป ในการ ฮุบเงินวัด ตามต่างจังหวัดเนี่ยกูเห็นกระทู้พันทงพันทิปกระทู้ในอินเทอร์เน็ตเต็มไปหมดเลยว่า มีชนีจังไร หลายตัวเข้าไปเพื่อไปตีสนิท แล้วก็ไปจีบพระแล้วก็มีสัมพันธ์กันแล้วก็เข้าไปฮุบเงินวัดก็คืออิชนีควายพวกนี้แหละนะฮะที่มันมีแบบนี้ด้วยนะมันมีจริงๆแล้วมันมีเกิดขึ้นแล้วถูกต้องครับจริงๆครับคุณเอสบอกนะฮะ เขาสงสัยมานานถึงให้ได้ไปสืบถึงขนาดนั้นนะฮะมันจงใจค่ะเคยได้ยินเรื่องของชนี ที่เข้าไปอ่อยพระไหม มึงคิดว่ามันเป็นเรื่องล้อเล่นมึงคิดว่ามันเป็นเรื่องแบบเป็นการ์ตูนเป็นนิทานเหรอ มีจริงนะมึงพวกชนีโรคจิตอะ ที่แม่งเข้าไปแบบ เข้าไปจีบพระ มึง มี และสิ่งที่มันแบบ มันพุ่งเป้าไปก็คือเจ้าอาวาสอิชนีพวกเนี้ย มันมีอยู่จริง ชนีจังไรชนีเปรต ชนีเปรตพวกเนี้ยเข้าไปในวัดมีคนเนี่ยนะฮะมาเล่าให้ฟังนะครับว่าแฟนตัวเองเข้าไปบวชแบบประมาณบวชฤดูร้อนใดๆก็แล้วแต่ยังถูกชนีจีบเลยมึงชนียังเข้าไปจีบพระในวัดเลยอิชนีจังไรชนีเปรตพวกเนี้ย มึงมีอยู่จริง กูไม่อยากจะเชื่อเลย ไม่อยากจะเชื่อเลยมีอยู่จริงพอเข้าไปแล้วมีสัมพันธ์อะไรกับพระผู้ใหญ่ในวัดอะไรใดๆก็แล้วแต่อีพวกนี้ก็จะแบล็กเมลอีพวกนี้ก็จะเข้ามาดูบัญชีอีพวกนี้ก็จะเข้ามาดูเงินวัดมึงไปดูเลยว่าไม่ได้เกิดครั้งแรกในประเทศไทย เกิดมาแล้วหลายรอบ ไปดูข่าวเก่าๆมารศาสนามีจริง ถูกต้องฮะมีกันเกลื่อนทั่วเมืองทำไมพวกนี้ไม่กลัวนรกไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมมันสะกดคำว่านรกไม่เป็น ขอเรียกมันว่าเป็นพวกอิชนีจังไรนะฮะ ชนีพวกนี้ มันอยากมาฮุบเอาเงินวัด แล้วมึงเชื่อไหมว่ามันทำสำเร็จมาแล้วหลายราย เป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตก็มาแล้วหลายครั้งไปอ่านในกระทู้ในโซเชียลได้เลยว่ามีผู้หญิงหรือกูเรียกชนีแล้วกัน ชนีจังไรหลายตัวเข้าไปอ่อยพระเข้าไปจีบพระจนสำเร็จเสร็จแล้วก็เข้ามา ดูแลเงินของวัดข้างหลัง เพราะอะไรกลายเป็นซ้อแล้วนี่เป็นซ้อแล้ว เป็นซ้อวัดแล้วเป็นซ้อวัดแล้วอันนี้ไม่ได้ผมไม่ได้บอกว่าทุกวัดนะฮะแต่มันมีที่เกิดขึ้นจริงเป็นซ้อวัด ใช่แถวนี้ก็มีคนเอสบอกมีจริงค่ะคนที่ชอบบวช เบียนในวัดเงินทำได้ทุกอย่าง ชนีพวกนี้อยากเป็นซ้อจ้ะ อยากเป็นซ้อ มึงไปอ่านเลยกูไม่ได้โม้มึงไปอ่านในโซเชียลเลยโดยเฉพาะพันทิปมีหลายกระทู้มากๆแฟนตัวเองเข้าไปบวชเจอชะนีเข้าไปอ่อยแม่งถึงในวัดเลยกูก็เลยไม่เข้าใจว่าพวกเนี้ยบาปบุญคุณโทษเนี่ย มันไม่รู้จักเหรอหรือว่า ไม่มีอันจะแดกชะนีพวกเนี้ยไม่มีอันจะแดกสิ่งที่มันมีคืออะไรสิ่งเดียวที่มันทำให้ผู้ชายแพ้ภัยได้ไม่ว่าจะเป็นนักรบ ตำรวจทหารฆราวาส แม้กระทั่งพระ ผู้หญิงมีสิ่งเดียวที่ผู้ชายพ่ายแพ้ได้ และทำให้ชีวิตบรรลัยมาโดยตลอดนะฮะถ้ามึงใช้ผิดที่ผิดทางนั่นก็คือหมี หมีชนะทุกอย่าง หมีชนะทุกอย่าง หมีชนะเจ้าอาวาส หมีชนะพระ หมีชนะผู้ชายหมีสามารถปกครองอาณาจักรได้ เพราะมึงมีหมี หมีแม่งใหญ่สุดแล้ว หมีใหญ่สุดแล้วจ้าไม่มีอะไรใหญ่กว่าหมีแล้ว ไม่มีอะไรใหญ่กว่าหมีแล้วจ้า มึงเชื่อกู มึงเห็นแบบหนังแบบซูสีไทเฮาหรืออะไรแบบนี้ไหมอ่ะ คือผู้ชายเนี่ย ต่อให้แข็งแกร่งยังไงก็ตามนักรบแข็งแกร่งยังไงก็ตาม นักรบมีอาวุธอะไรยังไงก็ตาม พอเจอหมี ตอนแรกขึงขังนะเป็นนักรบขึงขังปั๊บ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 พอเจอหมี คือ มึงเข้าใจไหม มึงเข้าใจไหม มึงก็เป็นใช่ไหม อีพวกที่เม้นมาเนี่ยกระทาชายทั้งหลายมึงก็เป็นใช่ไหม อ่ะผู้ชายที่ดูอยู่ใครเจอหมีแล้วละทวยบ้างกดหนึ่ง นะฮะหมีใหญ่ๆยิ่งน่ากลัวใช่หมีสัมพี่ หมีสัมพี่เป็นตาย่านคัก ก็ถึงบอกนะฮะว่าโลนซ่าที่เป็นข่าวเนี่ยก็เริ่มต้นจากการติดหมี กูเดาออกเลยนะครับตอนแรกมีข่าวเรื่องของออนไลน์อะไรต่างๆนานากูรู้เลยว่าจุดเริ่มต้นแม่งต้องมาจากหมี ต้องมาจากหมีแล้วหมีพาเละอะนะฮะหมีพาเละ เห็นหมีหมีค่ะนะฮะผู้ชายใครที่แพ้หมีกดหนึ่ง ไม่แพ้กดสอง นะฮะ ไอ้จะทำฐานะหักเนาะก็เห็นหมีไง ผู้ชาย